เจ้าดอกคูณเป็นลูกของใครครับพี่กอบครับ
ดอกคูณเป็นลูกแก้วฟ้า หลานพญาหงส์ อันนี้มา
เป็นควายที่จุดเด่นนะครับวงเขาสวยงามมากนะครับสำหรับดอกคูณ เวลาเข้าสนามนี่เป็นยังไงสนามคือทุกสายตาเข้ามา
ต้องก็ดูเขาเพราะมันเป็นทรงเขาเขาไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับ นี่ครับคือ พ่อพันธุ์ของข้อควายหัสชัยนะครับ ตัวนี้ฉายาคืออะไรนะ
ราชาแห่งท้องทุ่ง
<laughs> ราชาแห่งท้องทุ่งก็คือเป็นควายไล่ทุ่งนะ
ครับ
เป็นควายไล่ทุ่งไม่ได้ปล่อยเลี้ยงในคอกนะฮะก็คือปล่อยให้คุมฝูงอยู่ข้างนอกเลยนะครับ สำหรับดอกคูณนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารอ ที่ปากทางเข้าคอกนะครับควายกำลังขึ้นมาพอดีนะฮะ ตอนนี้เราพามาดูดอกคูณซะหน่อยนะครับวันนี้อัปเดต นะครับ ที่เดินมาอยู่ตัวหน้านี้ก็เป็น พ่อพันธุ์ ของข้อควายหัสชัยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินมานะครับ ด้วยความองอาจนะครับ วันนี้ก็มีพรีเซนเตอร์นะ <laughs> เป็นลูกสาวคนเล็กของพี่กอบนะครับมาช่วยจับควายนะฮะ เจ้าดอกคูณเป็นลูกของใครครับพี่กอบครับ
ดอกคูณเป็นลูกแก้วฟ้า หลานพญาหงส์
ครับ
แม่งามอุทัย
เอ๊ะแม่งามอุทัยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าพี่
ยังมีอยู่ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้คือไปอยู่ที่ชัยนาทครับ
ชัยนาท
ครับผม
โอ้ตอนนี้ก็น่าจะอายุเยอะแล้วมั้งพี่เนาะตอนนี้เนาะ
โอ้โหเยอะเยอะอายุเยอะมาก
ครับตอนนี้ดอกคูณเนี่ยอายุสักกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เจ้าคูณเข้า10 ปีปีเนี้ย
10 ปี
ครับผม
10 ปีแล้วนะครับสำหรับดอกคูณนะครับ
อันนี้มา
เป็นควายที่ จุดเด่นนะครับวงเขาสวยงามมากนะครับสำหรับดอกคูณ เวลาเข้าสนามนี่เป็นยังไงสนามคือทุกสายตาเข้ามา
ต้องก็ดูเขาเพราะมันเป็นทรงเขาเขาไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับ ตอนนี้เป็นควายวงเขาที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาทรงอุ้มบาทเนาะ
ทรงเขาอุ้มบาท ครับผม
อุ้มบาทสวยงามนะครับ ตัวนี้คือ เข้าสนามประกวดขึ้นหนึ่งเดียว ที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับดอกคูณนะฮะ ตอนนี้ผลงานของเขาก็มีตัวเดียวใช่ไหมพี่ตอนนี้
ครับ
มีตัวเดียวเลยไม่มีพ่อพันธุ์ตัวอื่นเลย
ครับผม
นะครับดูความสง่างามนะครับผมก็เข้ามาหาพี่กอบก็หลายรอบแล้วนะครับพามาอัปเดต วันนี้นะครับ สำหรับดอกคูณนะฮะ ตอนนี้รับผสมจริงไหมครับตอนนี้
ตอนนี้รับผสมจริง
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ครับรับผสมจริงก็ไปกลับ 4,000 บาท
ไปกับ 4,000
ครับฝากทับถ้าฝากทับก็คือ2 เดือน คิด 13,000
2 เดือน 13,000
ครับถ้าฝากไปรายวันก็วันละ150 บาท
วันละ150 บาท
ครับผม
ครับ ตอนนี้น้ำเชื้อไม่มีมาต้องมาผสมจริงอย่างเดียว
ครับน้ำเชื้อยังไม่ได้รีดครับผม
ครับ ตอนนี้น้ำเชื้อยังไม่มีนะครับสำหรับเจ้าดอกคูณนะครับ พ่อพันธุ์ควายที่มี วงเขาที่สวยงามนะครับจุดเด่นนะครับ
กลัวฝั่งนี้ มันกลัวฝั่งนี้
ตอนนี้ความสูง น่าจะประมาณ160
160น่าจะ60 บวกอะครับ
60 บวกแล้วเนาะ
ไม่ได้วัดมันไม่ได้วัด ตอนนั้นวัดตอนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมัน160 161ไม่ถึง62
ครับ แต่ตัวนี้ก็สูงใหญ่น่าดูนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้น้องแก้ว กับพี่กอบจูงดูสรีระนะครับนี่นะฮะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พ่อพันธุ์ที่มีจุดเด่นแล้วก็ เป็นลักษณะควายดั้งเดิมของบ้านเรานะครับสำหรับดอกคูณนะฮะ ดอกคูณก็เป็นเชื้อสายของพญาหงส์นะครับซึ่งแก้วฟ้านั่นก็เป็นลูกของพญาหงส์นะครับ พญาหงส์กับแม่ อะไรนะ
อันนี้
แม่งามอุทัยนะ
งาอุทัยครับ
แม่งามอุทัยนะครับ อันนี้ดูช่วงด้านหลังนะครับ ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีไหมพี่
ตอนนี้สมบูรณ์ครับผม
สมบูรณ์เลยเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับนี่เป็นช่วงท้ายนะครับ สมบูรณ์เต็มที่นะครับสำหรับดอกคูณนะฮะ
เอาเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานของเจ้าดอกคูณกันนะครับ ว่าตอนนี้จะเหลือสักกี่ตัวเพราะว่า ชุดก่อนหน้านี้คือปล่อยไปหมดแล้วใช่ไหมพี่
ปล่อยหมดแล้วครับ
ตอนนี้เหลือ อายุ เยอะสุดประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ
เยอะสุดประมาณเท่าไหร่ครับลูกของดอกคูณ
ตอนนี้ลูกดอกคูณก็คือ
5 เดือนได้ปะ
ฮะ
เยอะสุดประมาณ5 เดือนได้ไหม
ครับครับประมาณ5เล็กสุดประมาณ5 เดือน
นี่ครับคือ พ่อพันธุ์ของคอกควายหัสชัยนะครับ ตัวนี้ฉายาคืออะไรนะ
ราชาแห่งท้องทุ่ง
<laughs> ราชาแห่งท้องทุ่งก็คือเป็นควายไล่ทุ่งนะ
ครับ
เป็นควายไล่ทุ่งไม่ได้ปล่อยเลี้ยงในคอกนะฮะก็คือปล่อยให้คุมฝูงอยู่ข้างนอกเลยนะครับ สำหรับดอกคูณนะครับ รูปร่างก็ตามที่เห็นนะครับ ท้ายดีสวย นะครับ ลำตัวดีนะครับ ที่สำคัญก็คือวงเขาเป็นควายสมัยเก่านะครับควายยุคเก่าของเรานะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับควายทรงนี้นะครับ ในอนาคตจะมีการรีดน้ำเชื้อไหมครับผม
ก็คิดไว้นะครับผม
น่าจะอนุรักษ์ไว้เนาะพี่เนาะ
ครับก็ว่าจะรีดไว้ให้เกษตรกรที่อยู่ไกลๆก็ได้เอาไปพัฒนาครับ
น่าจะมี ครับ เพราะว่าน้อยนะควายทรงนี้ที่จะเห็นเนาะ